ชัยวานลูกบ้านป่า มีท้องไร่ท้องนาปูทางฝัน ความลำบากยากจนคอยผลักดัน เดินสู่ฝันบนเส้นทางศิลปิน ส่องสกาวบนฟ้านภาเด็ก ยามค่ำเย็นสอดแสงสว่างสวัย ส่งเสียงเพลงมอบความสุขไปทั่วไทย ขอพลังแรงใจจากแฟนๆหมอลำเสียงวิหกร่วมกับ ผลิตภัณฑ์เซโลเล่ รสวัวแก้เมาค้าง ล้างตับขับสารพิษ พาแฟนๆมาพบกับ ศิลปินนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหก
ตราบใด หมอลำยังคงมีคำว่า ละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้อ อีสาน ลำ ของสิเว้าบุญคุณตรงนี้ของบ่ได้ โอบกอดหัวใจอีสาน บ่มี แปรไป ปล่อยคันแทนากินน้ำห้อยควายจำได้เสมอบาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังใจ ซอคนจนออกว่าจะเจอฝันเนิ่นนานและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อย ในวิชา โอดคอย ความจนมาอนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียง เป็นวิตามินสามแดนดินรนบ่ลืมให้เกียรติความจนถ้าเขาพ้นตะเลิน โอ้ โอ้ ละนอ โอ้ โอ้ ละนอ อายบอกฮักกันแล้วรักความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกไอ้หอมบ่นอฟังลำเป็นบ่ ท้อเต้นนา ชีวิตเปื้อน ต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าฮักกัน ต้องเฝ้าให้งานวิชา แพรวธิดาหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกราบสวัสดีพี่น้องสุขุมสุคนค่ะ ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียง เป็นวิตามินสามแดงดินรนบ่ลืมให้เกียรติความจนถ้าเขาพ้นทะเล บ่ลืมให้เกียรติความจน ยังโง่ดาวนำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้ น เดียวกัน
แพรวธิดานามนี้ให้โดดเด่น ขอให้เป็นดวงดาวบนเวหา สิบนิ้วกราบขอบพระคุณความเมตตา ขอเป็นดาวจรัสฟ้ากลางใจแฟน
ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอเสียงปรบมือให้แพรวหน่อยค่ะ ลูกเมืองอุดรส่งเสียงมาวอนให้แฟนเมตตา หนูแพ้วธิดาลูกสาวชาวนา อำเภอชัยวาน หมอลำน้องใหม่ ขอแรงใจสั่งสรรค์ผลงาน ช่วยเชียร์แผ่วไปนานนานจนถึงบ้าน วันนั้นที่ ขอเสียงพี่น้องหนองแสงนะคะ ลุกกันก่อนแล้วกันนะคะ เสียงลมพัดผ่านทางชัยวานบ้านเกิดเมืองนอน ผู้สาวเมืองอุดรดังนกไก่คอนบินล่อนเลยมา ยังคิดหอดบ้านอยากคืนถิ่นฐานหัวใจไม่ลา ยังคิดหอดหน้าแม่ขึ้นมาหัวใจบอกว่ายังมีคน รอ จะขอสานต่อ ความฝันที่เคยตั้งไว้ เสียวได้แรงใจที่แฟนให้หนูแผ่วธิดา มาอยู่เสียงวิหก หัวหน้านกแก้วมาสนชายคา บ้านหลังนี้นา ลูกบ่ลืมบุญคุณล้นเหลือคันแฟนเกือปะของอยู่ซอยคันแฟนเกือปะของอยู่ซอยคงสิบ่นางหอยนางหอยหมอลำน้อยผู้ซื้อแพ้วว่าได้แก้วให้แฟนซอยขัดเก่าหักบ่มีวันเศร้าอย่าเสือลืมเด้อทางเป็นสะพานให้หนูคอยข้ามจะกลับมันแก่นแฟนจะแฟนอีน้องอย่ามองข้ามให้ซอยเด้ออย่าให้เกิดเพ อยู่คนเดียวทั้งเที่ยวทางไกล สิกำแพงบ่ไม่มา ที่รังยังยืนฝืนสู้หากแฟนคงชูก็อยู่ได้เรื่อยไป ฝากชื่อหนูแพรวธิดาเสียงเดียวหกมีหน้าเพื่อชายข้าละใหญ่ ขอบพระคุณทุกกำลังใจจะเหนื่อยแค่ไหนหนูจะยังอดทน ฟ้าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านสถิตอยู่ถิ่นเมืองอุดรนาคาปู่ศรีสุทโธลูกตั้งนะโม กราบหลวงพ่อขอแทนการแสดงให้คนอ่อนซอนลูกเมืองอุดรขอฝากช่วย ดีดีได้ให้ดีกำนี้เก้าดีดีได้ให้ดีกำนี้เก้าใส่เลิงเลิงนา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 งบัดยามลองโอลาผู้พินกำให้แฟนลำมาตีไปสกิดหัวใจผสมเสียงลำลองเสียงกองห่าวสาวที่ดาฟอนแอนเสียงกองห่าวสาวที่ดาฟอนแอนให้แฟนแฟนหัวหน้าลือกองมนเยียงหักปอสินทวินตาหัวหาฝากหนูแพ้วธิดา ไว้แน่เด้อ แฟนแฟน ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณรางวัลใจดังๆ ขอฝากเพลงใหม่นะคะ หยาดน้ำตาที่เอราวัณจากปลายปากกากำนันแพรฝากติดตามทางช่อง YouTube ค่ายเพลงเป็นหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ บ่จำสัญญาที่เอ่ยวาจากับเราวันนั้นต่อหน้าช้างเอราวัณมันสิหักมันบ่มีเปลี่ยนใจ พอน้องลากาไปเพียงบัญชีไปมีผู้ใหม่แต่ไม่เป็นการสอนใจหักแต่สลายกลายเป็นนายแน่เปลี่ยนตัวแสดงให้บทนางเอกให้เขาคนนั้นตัวประกอบอย่างฉันคงบ่มีวันได้ขึ้นตำแหน่งสวมบทนางเอกได้แค่ชั่วคราวก็แทนแสดงให้ฟ้ามากันแกงใจแข็งและแงง ไม่ เปลี่ยนใจ ยอมให้ได้ก็แค่ผู้ชายใจปีนปั่นแปงยอมให้ได้ก็แค่ผู้ชายใจปีนปั่นแปงแม่นักแห้งก็ยอมให้เจ้าใจนั้นหักเขาขออยากเว้าความหักทั้งสองที่พี่ข้างให้สนองตัวอายเป็นคนไพ่คนแพ้กะสร้างหักบ่จางให้หูใจน้องอยู่ยืนดังกลืนนอนกลืนขยดน้ำอยากให้หูว่าแต่เพื่อสิว่ามันหักบ่ได้ตัวอายบ่แปลแต่น้องบ่ รักมันสับหัวใจ เสียไปแล้วมันเอาคืนมา คนที่ต้องไปก็คือน้องคนนี้ สุขีสุขีเด้ออายสุขีสุขีเด้ออายบ่ต้องสนใจน้องสิตายก็สร้างตายก็สร้างน้องสิตายก็สร้างตายตายก็สร้างน้องสิตายก็สร้างฮักประจางตัวอายผู้นั้นผู้นั้นได้ผู้นั้นผู้นั้นออกฟังแม่นแก้วพันบอกเอราวันปันใจเป็นคืนออกที่คืนที่มันบอบช้ำไอ้คนใจดำสั่งทำได้ สั่งทำได้ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดปรบมือคอยลำขอให้รวยค่ะ
ปาดพี่น้องหนองแสงไม่ตะคนรวยเนาะเพียวเนาะ เอา
สรุปรอคือสวย ขอบคุณค่ะ
เอาเอียงก็เขินบัดนี้ เอา กับพี่น้องครับฝากน้ำแดงกันละกันนะครับนางเอกแพรวธิดานะครับพี่น้องอยู่ไกลนะครับมาไทยหลูกว่าท่านช่วงลำเลืองต่อก่อนครับกีฬาแพรวธิดาออกมาหาพี่หาน้องจนว่าหอดสอดแจงพี่น้องจังมาถ่ายรูปมาจับมือกันได้กันละกันครับน้องแพรวมามาเว้ากับพี่น้องบ้านเฮาบัดนี้ครับ
ค่ะ จ้า ก่อนอื่นแพรธิดาหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีสุภูสุคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องมอบให้ค่ะ ขอบคุณทุกรอยยิ้มเสียงปรบมือ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าพี่เทียมด้วยค่ะเด้อ
แพ้วแพ้ว
จ้าไอ้
จ จังหวัดอุดรธานีอำเภอใดหน้าตาดีก็มูแพ้วว่า
ว่าเพื่อนจังหวัดอุดรธานีอำเภอ หน้าตาดีสู้อำเภอได้อายโดยเฉพาะอำเภอหนองแสง
แต่ว่า แมนนอกจากน้องแสงแล้วอำเภอใดเอา
อำเภอชัยวานล่ะเนาะ
กับบ้านเจ้าของเหรอเนาะ
<laughs> บ้านเจ้าของ
จะเป็นนั่นต่อ
ไออำเภอไหน
ฮะ
ไออยู่อำเภอไหน
อำเภอเชยว่านด้วยกันเหรอวะ
กะย้อนหน้าตาดีขึ้นหนูล่ะแม่
โอ้ยพี่น้อง มาเบิ่งคนหน้าตาดีแล้วบัดนี้
ค่ะ
เอาเป็นว่าในช่วงนี้ครับพี่น้องครับขอบคุญขอบคุณกันแล้วกันนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงจากหลายหม่องหลายบอลที่มาให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้องครับนี่คือบุญพเวทฟังเทศมหาชาติขึ้นเดือนสามเดือนสี่ใหม่ครับพี่น้องวัฒนธรรมประเพณีอีสานไทยครับหลากหลายงานประเพณีครับแต่วันนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหยิบยก